คุณทวดก็คืออดีตยัน คุณแม่ก็คืออดีตยัน แน่นอนว่าคุณลูกก็เลยไม่รอดค่ะ เผยโฉมครอบครัวสุดลึกลับของตระกูลไอชิไปพร้อมๆกันเลย ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการทำการ์ตูนแนวเกมยันเดเระของช่องเรามากๆ มาไล่ไปทีละคนเลยนะคะ เริ่มจากบรรพบุรุษของตระกูลไอชิ บรรพบุรุษของตระกูลไอชิเป็นสมาชิกคนแรกของตระกูล ซึ่งสืบสายมาจากรุ่นพี่ของเธอค่ะ เธอน่าจะเป็นนักล่าสัตว์ประหลาด และต่อมานะคะเซนปายของบรรพบุรุษไอชิ เขาคือรุ่นพี่ของบรรพบุรุษตระกูลไอชิที่ถูกสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติจับไปเป็นตัวประกัน และหลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือจากบรรพบุรุษของไอชิ เขาก็ฝังปีศาจไว้ใต้เนินต้นไม้สารภาพบาปกับไอชิ และพวกเขาก็แต่งงานกัน มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนค่ะ ไอชิคนแรก อ่า ไอชิคนแรกนะ เป็นรุ่นแรกนะคะที่มีลูกถึงสามคนด้วยกันค่ะ ก็น่าจะเป็นลูกสาวของทั้งคู่นั่นแหละนะ ต่อมาค่ะ ยาทวดรุ่นที่เจ็ดของอายาโนะ ก็เป็นไอชิคนที่สองนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่สอง เป็นบุตรคนโตจากพี่น้องสองคนของเธอค่ะ ต่อมาลูกคนที่สองของไอชิคนแรก เธอเนี่ยเป็นน้องสาวของลูกคนที่หนึ่งและสามของไอชิคนแรกค่ะ และต่อมานะคะ ลูกคนที่สามของไอชิคนแรก สำหรับเธอคนนี้เนี่ยเป็นน้องสาวของลูกคนแรกและคนที่สองของไอชิคนแรกค่ะ อาจจะฟังดูงงๆนะคะ แต่ว่าไล่ไปเรื่อยๆแล้วกัน ต่อมาย่าทวดรุ่นที่หกของอายาโนะ ไอชิคนที่สามค่ะ เป็นไอชิรุ่นที่สามและเป็นแม่ของยายทวดรุ่นที่ห้าของอายาโนะนะคะ ต่อมายาทวดรุ่นที่ห้าของอายาโนะ ซึ่งก็เป็นไอชิรุ่นที่สี่ และเป็นแม่ของยายทวดรุ่นที่สี่ของอายาโนะด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ ยายทวดรุ่นที่สี่ของอายาโนะ ไอชิรุ่นที่ห้า อ่า แล้วก็เป็นแม่ของยายทวดรุ่นที่สามของอายาโนะนะคะ ต่อมายายทวดรุ่นที่สามของอายาโนะ เป็นไอชิรุ่นที่หกค่ะ และเป็นแม่ของทวดรุ่นที่สองของอายาโนะ และไอชิในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ต่อมายาทวดคนที่สองของอายาโนะค่ะ เป็นไอชิรุ่นที่เจ็ดนะคะ เป็นแม่ของคาตาบะไอชิ และเป็นพี่สาวของไอชิในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ต่อมานะคะ ป้าทวดคนที่สองของอายาโนะ ป้าทวดคนที่สองของอายาโนะเนี่ยเป็นป้าของคาตาบะไอชิและเป็นทหารที่เข้ามาโดยการปลอมตัวและใส่บัตรประชาชนปลอมค่ะ อืม บัตรประจำตัวปลอมนั่นเองนะ เพื่อปกป้องเซนไปที่อ่อนแอของเธอจากสงคราม อืม save คนที่เธอรักนั่นเอง ต่อมาก็คือคาตาบะไอชิค่ะ อ่ะ คาตาบะไอชินะคะ เป็นแม่ของโดซึกิไอชิ และเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ค่ะ เธอได้รุ่นพี่มาด้วยการกำจัดด้วยอาวุธนะคะ อืม ซึ่งใช้อาวุธร้ายแรงด้วย และสารภาพรักกับเขาได้สำเร็จ แต่ถูก ซี ไอ เอ จับได้นะ อย่างไรก็ตาม ก่อนที่จะขึ้นศาล เธอได้รับข้อเสนอให้ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ เพื่อแลกกับการไม่ต้องเผชิญกับความยุติธรรมค่ะ ก็คือการอภัยโทษนั่นเอง คาตาบะเนี่ยตามใจลูกสาวมากนะคะ หลังจากที่เธอเดินทางไปทำงานทุกครั้งเลย ก็คือไม่ค่อยมีเวลาให้ลูกสาวนั่นเอง เพราะเธอกังวลว่าลูกสาวจะไม่รักเธอค่ะ และต่อมานะคะ เซนปายของคาตาบะค่ะ เขาเป็นพ่อของโดซึกิไอชินะคะ แล้วก็เป็นสามีของคาตาบะไอชิ คาตาบะเนี่ยพบกับเขาตอนอายุ สิบแปด ปีที่โรงเรียนมัธยมของเธอค่ะ ในที่สุดเธอก็กำจัดคู่แข่งทั้ง สิบ คน และสารภาพรักกับเขาได้นะคะ ซึ่งเขาก็ยอมรับเธอ เขาดูแลโดซึกิในขณะที่เธอเนี่ยไปทำภารกิจค่ะ ต่อมาโดซึกิไอชิ ลูกสาวนั่นเอง โดซึกิไอชิเนี่ยเป็นลูกสาวของคาตาบะไอชิ และรุ่นพี่ของเธอนะคะ ภรรยาของอาซูเรอิบุไอชินั่นเองนะคะ และเป็นแม่ของเรียวบะ รวมไปถึงน้องสาวของเรียวบะด้วยค่ะ เธอเป็นคนที่ขี้เกียจที่สุด แล้วก็เอาแต่ใจที่สุดในบรรดาไอชิทั้งหมดนะคะ ถึงขนาดที่แม่ของเธอเนี่ยต้องคอยดูแลเรียวบะเป็นอย่างดีแทนค่ะ เพราะว่าเธอไม่ค่อยสนใจลูกสาวนั่นเองนะ ก็คือปล่อยปละละเลยเลย เป็นเหตุผลว่าทำไมบ้านไอชิถึงมีห้องใต้ดินด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ สุเรอิบุ อ่า สุเรอิบุเนาะ ถ้าเกิดผิดยังไงใครก็มาให้ข้อมูลใหม่ได้นะคะ เขาเนี่ยเป็นสามีของโดซึกิไอชิ และเป็นพ่อของลูกสาวทั้งสองคนด้วยค่ะ เรียวบะและน้องสาวของเธอ เขาถูกคาตาบะไอชิลักพาตัวไป และภรรยาของเขาเนี่ยทำร้ายจิตใจจนเขากลายเป็นเพียงเปลือกนอกที่ว่างเปล่าของมนุษยชาติค่ะ ก็คือแบบเหมือนอยู่แบบตุ๊กตาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่มีจิตวิญญาณ หืม ต่อมานะคะ ป้าของอายาโนะค่ะ เป็นน้องสาวของเรียวบะ อ่า ป้าเหรอ หรือน้ากันแน่ แต่ใน ข้อมูลของเว็บไซต์นะคะ เขาบอกว่าป้านะ ถ้าผิดพลาดยังไง ใครรู้ข้อมูลที่แท้จริงมาแก้ไขได้เลยนะ เป็นแม่ของลูกพี่ลูกน้อง อายาโนะค่ะ และเป็นน้องสาวของเรียวบะไอชิ เธอมีสีผมที่แตกต่างจากสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัว เนื่องจากเธอได้รับลักษณะนี้มาจากพ่อของเธอนั่นเอง ต่อมานะคะ ลูกพี่ลูกน้องของอายาโนะเป็นลูกสาวของน้องสาวเรียวบะค่ะ เนื่องจากเธอมีความรู้สึกและแสดงถึงอารมณ์มากกว่าลูกพี่ลูกน้องของเธอนะคะ เธอจึงเป็นคนที่หยิ่งยโสและหลงตัวเอง มักให้คำแนะนำที่ไม่ได้รับการร้องขอแก่สมาชิกคนอื่นๆในครอบครัวไอชิ และยังมีนิสัยที่ซาดิสอีกด้วย ลูกพี่ลูกน้องของอายาโนะจะไม่มีบทบาทใดๆในเกมค่ะ แต่เธอจะเสนอบทช่วยสอนเพิ่มเติม ซึ่งคล้ายกับบทช่วยสอนของโคโคนะในเกมนั่นเอง ต่อมานะคะ โจคิจิ ยูดาเซค่ะ สำหรับคนนี้เนี่ยเป็นสามีของเรียวบะไอชินะคะ และเป็นพ่อของอายาโนะ เขาเป็นรุ่นพี่ของตัวเอกในโหมดปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ค่ะ เขาและภรรยาเนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ เป็นเวลา สิบ สัปดาห์ เพราะว่าภรรยาของเขาเนี่ยออกตามล่านักข่าวตามที่ระบุเอาไว้ในเทปใต้ดินนะคะ อืม ไปตามล่านักข่าวนั่นเอง แต่รู้สึกว่าเหมือนมันยาวนานมากเลยนะ เพราะว่าเข้าไปในเกมทีไรก็ไม่เคยเจอเลยค่ะ ต่อมานะคะ เรียวบะไอชิ เป็นแม่ของอายาโนะนั่นเอง เธอเป็นตัวละครเอกในโหมดยุค อ่า หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะคะ โรงเรียนที่เธอเรียนเนี่ยก็เป็นโรงเรียนเดียวกับลูกสาวของเธอค่ะ รู้สึกว่าจะชื่อ Academy ใช่ไหม ในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ถึง หนึ่งเก้าแปดเก้า นะคะ เธอและสามีอยู่ต่างประเทศเป็นเวลา สิบ สัปดาห์ค่ะ ซึ่งเธอกำลังตามตัวตามล่านักข่าวที่ระบุเอาไว้นะ อ่า เป็นเทปลับใช่ไหม ต่อมาค่ะ อายาโตะไอชิ อ่า คนนี้ค่อนข้างสนใจเลยนะคะ อายาโตะไอชิ เป็นตัวละครชายค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าคู่ควรกับอายาโนะไอชิ อ่า คู่ควรก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าหมายถึงอะไรนะคะ เวลานี้เขาเป็นเพียงตัวละครสมมุติและไม่มีอยู่จริงค่ะ ต่อมาแน่นอนตัวเอก อายาโนะไอชิของเราค่ะ เป็นลูกสาว อ่า ซึ่งเป็นลูกคนเดียวของเรียวบะไอชิ และโจคิจิยูดาเซนะคะ เธอเนี่ยคือตัวเอกในโหมด อ่า โหมดปัจจุบันที่เราเล่นกันอยู่อะนะ ตั้งแต่ยังเด็กอายาโนะต้องทนทุกข์ทรมานจากอาการป่วยที่อธิบายไม่ได้ รักษาไม่หาย อาการป่วยเนี้ยทำให้เธอรู้สึกว่างเปล่าไร้ความหมายไม่สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ส่งผลให้เธอไม่เคยได้รับความพึงพอใจความสมหวัง หรือความสุขที่แท้จริงเลย และความสามารถในการรับรู้ถึงอารมณ์ของเธอก็ลดลงมากอย่างต่อเนื่องเมื่อเทียบกับคนอื่นๆ พอเธอโตขึ้นเนี่ย เธอจึงเรียนรู้ที่จะเลียนแบบพฤติกรรมปกติค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงการดึงดูดความสนใจเชิงลบนะคะ แต่เธอก็ไม่เคยพัฒนาความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างแท้จริงได้เลยอ่ะนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของตระกูลไอชินะไล่มาจากบรรพบุรุษ จนมาถึงอายาโนะของเราเลยค่ะ อืม ตระกูลเนี้ย dark แล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ถ้าชอบคลิปแนวสืบเสาะข้อมูลแบบนี้ก็สามารถดันกันเข้ามาอีกได้นะ ถ้าอยากเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยค่ะ ส่วนทางด้าน เอฟ ซี ใหม่ช่องเราทำแนวการ์ตูนเกมยันเดเรนะคะ ใครสนใจ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคน